สวัสดีครับ ช่องรู้ทันดวงดูดวงสบายสบายสไตล์อาจารย์ปัญจพรหมญาณห้าสามด้วยศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์โบราณไพ่พรหมญาณพยากรณ์ที่จะทำให้คุณหยั่งรู้ชะตาชีวิต จากอดีตถึงอนาคตได้อย่างแม่นยำทุกคำทำนายด้วยไพ่ไทยหนึ่งเดียวในสยาม ที่คิดค้นโดยอาจารย์พรหมญาณรัตยานพิโมกข์ผู้ที่ก่อตั้งสถาบันพรหมญาณศาสตร์ มามากกว่า สิบห้า ปีสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันศุกร์ ดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักจะเป็นเช่นไรรอบวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม โปรดติดตามรับชมได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เป็นพนักงานหรือลูกจ้างประจำช่วงนี้จะมีผลงานเด่นเข้าตา เจ้านายจะให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดี และอาจจะมีเกณฑ์ได้ปรับตำแหน่งหรือได้ขึ้นเงินเดือน แบบสบายๆ มาแบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการการงานต่างๆ ของท่านที่เดินทางออกไปติดต่อเจรจาค้าขายจะเหมือนพกเมตตามหานิยมเหมือนแม่นนำแม่นางกวักติดตัวไปด้วยเจรจาสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองกวักเงินกวักทองเข้าบริษัทเป็นอย่างดี สำหรับในเรื่องของการเงินช่วงนี้ ของท่านจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนคล่องตัวไปอย่างดี สำหรับคนโสดอาจจะใช้เงินในเรื่องของการ ซื้อของซื้อเสื้อผ้าหรือโทรศัพท์ iPhone กระเป๋าแบรนด์เนมใหม่ๆให้ แฟนหรือสำหรับท่านที่มีคู่ก็จะหมด ไปกับเรื่องของการใช้จ่ายในครอบครัวต่างๆ อาจจะพาแฟนหรือคู่ครองคนรักเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆเกาหลีญี่ปุ่น ก็จะหมดเงินไปในส่วนนี้พอสมควร แต่ก็เป็นการสร้างเสริมสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว ก็ขอให้ใช้จ่ายอย่างมีสติ ท่านก็จะไม่ได้ลำบากในเรื่องของเงินสักเท่าไหร่นัก สำหรับดวงเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของโรค ที่ขาดสารอาหารกินไม่ครบห้าหมู่เนื่องจากท่านจะชอบคัดสรรกินแต่อาหารที่ตัวเองชอบ ส่วนส่วนตัวที่ไม่ชอบก็ไม่กิน จะทำให้ขาดสารอาหารไม่ครบห้าหมู่ จะทำให้สุขภาพ ร่างกายไม่แข็งแรง และให้ระวังเรื่องการกั้นฉี่กั้นปัสสาวะอาจจะมีปัญหาเรื่องของ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ หากท่านนั่งนานๆแล้วไม่ยอม เวลาปวดแล้วไม่ยอมไปเข้าห้องน้ำ ในส่วนนี้ก็ขอให้ระมัดระวังให้ดี ส่วนเรื่องอื่นๆ ภาพรวมในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วง สองเรื่องเท่านั้นที่ห่วง สำหรับในเรื่องของ โชคลาภ โชคลาภตัวนี้ท่านจะมีโชคลาภจากผู้หญิง หรือคนรักนำโชคลาภมาให้ เป็นช่วงที่ดีที่เหมาะสำหรับแก่การเสี่ยงโชค หากใครจะเสี่ยงโชคแล้วไม่มีตัวตัวเลขมงคลในใจ ขอแนะนำให้ดูตัวเลขของที่เกี่ยวข้องกับอายุของคู่ครองคนรัก หรือตัวเลขที่เกี่ยวกับยานพาหนะที่ท่านใช้เป็นประจำบ่อยๆ ก็จะสมใจในเรื่องของโชคลาภ สำหรับในเรื่องของคู่ครองคนรักช่วงนี้ คนโสดจะมีมาให้เลือกถึงสองคน คนหนึ่งจะเป็นคนในยุคของ สี่จุดศูนย์ ของอีกคนจะเป็นในยุคของรสี่ นิสัยหรือสไตล์การแต่งตัวจะแตกต่างกันออกไป ก็ขอให้ท่านดูว่าเหมาะกับท่านแบบไหน ก็จะสามารถประคับประคองชีวิตความรักไปได้ด้วยดี สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคู่ครองคนรักให้สมานสามัคคีกลมเกลียวกัน หากท่านได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือเปลี่ยนในสถานที่แปลกๆใหม่ๆความรักจะกระชุ่มกระชวยเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดวงนี้เป็นดวงภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจง หากท่านมีข้อสงสัยก็รบกวนสอบถามเพิ่มเติมฝากข้อความไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ช่องรู้ทันดวงดูดวงสบายสบายสไตล์อาจารย์ปัญจพรหมญาณห้าสาม ต้องขอลาไปก่อนรักอาจารย์ปัญจน้อยๆแต่ขอให้รักนานและโปรดติดตามคลิปสำหรับคนที่เกิดในวันถัดไปต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ